7 ชื่อคนไทยที่เวลาฝรั่งได้ยินน่ะมีสะดุ้งน่ะ ฉันเตรียมวิธีสะกดมาให้ละ แล้วก็วิธีการขยายความชื่อ โดยเฉพาะชื่อที่มีความสุ่มเสี่ยงสูงนะคะ ชื่อแรกนะคะ ปู คนชื่อปูนี่จะรักพวกพ้อง ถึงไหนถึงกัน ออกหน้าแทนเพื่อนเสมอเลย แต่ถ้าคุณสะกดแบบนี้ มันสิไปพ้องกับคำว่า poo poo ที่แปลว่าอึน่ะ Hi, I'm Poo จากที่จะแปลว่า สวัสดี ฉันปูนะ จะกลายเป็น สวัสดี นี่ฉันอึนะ ขมคอเลยค่ะ จุดนี้นะ แต่ฉันเตรียมวิธีแก้ไว้ให้แล้วนะจ๊ะ สูบอกเขาแบบนี้ได้เลย ปู is a Thai name. It's pronounced like ปู not poo. ปูนะชื่อไทยนะคะ แล้วมันก็ออกเสียงว่าปู บ่แม่น poo. Poo is shit. Yeah, I know that. ฉันก็รู้อยู่ดอกว่า poo เนี่ยคืออุจจาระนะคะ ปูนะ ปู not poo. Your Thai is not very good นะ ภาษาไทยคุณบ่ดีนะคะ ชื่อที่สองนี่สุ่มเสี่ยงมากเลย พร คนชื่อพรมักจะใจดีเมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่น แต่ถ้าคุณจะสะกดชื่อคุณว่า PORN
จะกลายเป็น porn ที่แปลว่าหนังโป๊ทันทีนะคะ
จากที่จะบอกว่า ฉันอยากที่จะไปเจอคุณพรอีกสักรอบหนึ่ง I want to see Porn again.
I want to see porn again.
จะกลายเป็น ฉันอยากที่จะไปดูหนังโป๊อีกสักรอบหนึ่งนะสู ฉันมีวิธีเลี่ยงมาให้ คือคุณบอกไปเลย My Thai name is Porn. ชื่อไทยของฉันนะพรนะจ๊ะ It means blessing. มันหมายถึงว่า blessing นะ ภาษาอังกฤษนะ It has nothing to do with the English word. มันบ่มีอีหยังที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับคำภาษาอังกฤษ คำว่าหนังโป๊นั่นเลยนะ บ่นะคะ You are naughty นะ คุณทะลึ่งตึงตังนะคะ แล้วคุณก็สะกดแบบนี้ก็ได้นะคะ PON หรือว่า PAWN แบบนี้ได้เลย เทียบเสียงมาให้เรียบร้อยจ้ะ ชื่อที่สามนะคะ นัท คนชื่อนัทนี่มักจะตี๋ พูดเก่ง อธิบายเก่ง เพื่อนเยอะเลย แต่ภาษาอังกฤษนะคะ คำว่า nuts nuts จะแปลว่าบ้า เหมือนกับ crazy แบบนี้ได้เลย Hi, I'm nuts. สวัสดี ฉันเป็นคนบ้านะ <laughs> ฉันก็วิ่งหนีค่ะ แต่คุณก็สามารถอธิบายเพิ่มเติมไปได้เลยว่า It's a common Thai name pronounced as nut. มันเป็นชื่อทั่วๆไปนะ ของประเทศไทยคนก็ใช้กันนี่แหละ ออกเสียงว่านัทนะ บ่แม่น nuts ที่แปลว่าบ้านะคะ ชื่อต่อไป น้องพี คนชื่อพีนี่จะอ่อนโยน อ่อนหวาน น่ารัก แต่ทางการออกเสียงกับการสะกดแบบนี้กลายเป็นว่าปัสสาวะหรือว่าฉี่ทันที I need to pee. เอ้ย ฉันปวดฉี่ เดี๋ยวจะต้องไปฉี่นะ บางคนเพิ่มความน่ารักเป็น pee pee ฉี่ฉี่ ถ้าปวดฉี่ปานนั้นก็อาจสิต้องไปเข้าห้องน้ำนะคะ คุณก็บอกเขาได้คือเก่า It's a common Thai name. It has nothing to do with urination. เป็นชื่อไทยทั่วๆไปที่เขาใช้กันนี่แหละบ่ได้มีอีหยังเกี่ยวข้องกับปัสสาวะอีหยังดอก ฉันเทียบเสียงมาให้แล้ว คุณสามารถสะกดว่า PII หรือว่า PEA ก็ได้ P P ออกเสียงได้คือเก่า คุณพี่ชิดเขานี่ คนชื่อชิดมักจะเป็นคนที่สุขุมใจเย็นบ่ค่อยพูด แล้วก็มีลูกหลานเยอะเนาะ แต่ถ้าคุณสะกดชื่อแบบนี้ มันจะกลายเป็นว่าอุจจาระก็ได้ หรือว่าห่วยแตกก็ได้ฝรั่งมักสิสบถคำนี้เวลาที่เจอเหตุการณ์ที่บ่ค่อยดีเท่าไหร่ว่า Oh shit.
Oh shit.
เวรละบ่อยากที่จะพูดอีหยังที่บ่สุภาพเท่าใดนะคะ เอาเป็นว่าคุณสะกดแบบนี้นะคะ CHIT ชิด แบบนี้ได้เลยนะ คริสคะ แล้วถ้าภูชิดล่ะคะ ยาวเลยคราวนี้ Poo ก็อึ shit ก็อึคือกัน บรมมาอึคราวนี้ คุณฟังฉันดีๆ สะกดแบบนี้นะคะ เลี่ยงทุกอย่างเลย PUCHIT ภูชิต แบบนี้ เทียบเสียงมาให้ขนาดนี้ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แน่เท่านะ คุณศักดิ์เขานี่ คนชื่อศักดิ์มักสิทำอาหารแซ่บนะคะ แต่ถ้าคุณสะกดแบบนี้ มันสิพ้องกับคำว่า suck suck ที่แปลว่าดูดก็ได้ หรือแปลว่าห่วยแตกก็ได้อีก คุณสวนเขาไปเลยนะ ศักดิ์ ศักดิ์ not suck สะกด SAK ไปเลย เลี่ยงไปเลยจ้ะ คริส แล้วถ้าผมชื่อพรศักดิ์ล่ะ ยากอีกแล้วคราวนี้ พรก็หนังโป๊ ศักดิ์ก็ห่วย พรศักดิ์หนังโป๊ห่วยนี่ก็ลำบากฉันอีกนะ ก็สะกดแบบนี้เอานะคะ PONSAK พรศักดิ์ ถ้าเขาบ่จบก็แจ้งตำรวจซะสู คำสุดท้ายก็บ่อยากสิอ้างถึงเท่าใด แต่ FC ก็เม้นมาหลายโพด ยายฟักก็ค่อนข้างที่จะเลี่ยงการออกเสียงแล้วก็สะกดได้ยากแน่นิดนึง ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เป็นคำสบถที่ค่อนข้างยาก หนูบ่แนะนำให้ใช้นะคะ It is used to express extreme frustration and anger.
It is used to express extreme frustration and anger.
ใช้สบถเวลาที่เราต้องการแสดงความหงุดหงิดแล้วก็โกรธแบบสุดๆ มันสิคล้ายกับคำว่า เอ้ย เอ้ย หรือว่าเวรเอ้ย หยังจังซี้นะ คุณก็สงสารช่องฉันแน่เถอะ เดี๋ยวมันก็สิปลิวดอกนะคลิปนี้นะคะ เอาบอกเขาไปได้เลยว่า เออ นี่มันเป็นชื่อเหมือนกับผักชนิดนึงน่ะ เหมือนฟักเขียว ฟักแฟงจังซี้เนาะ Winter melon winter melon หรือสิฟักทองก็ได้มา Pumpkin pumpkin คริสคะ หนูอยากยืนหยัดในการใช้คำว่าฟักค่ะ คุณก็สะกดว่า FUK ก็คือโอเคเลยอะ ฉันก็ขี้คร้านที่สิเลี่ยงแล้วคือกัน แม่ฉันมาดูคลิปนี้ ฉันก็บ่รู้สิอธิบายจังใดแล้วล่ะสูนะ บ่มี EP 2 แน่นอน ให้มันจบที่ EP แรกนี่ล่ะ